กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับไอผมกับ Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะฮะอยู่กับคลิปที่แบบหลายคนเร้าหรือนะฮะแต่พี่ไม่อยากทำนะครับนั่นคือคลิปนี้นะครับ เห็นแบบนี้ก็น่าจะรู้นะฮะ เราจะต้องตีบวกนี่ครับคือมันมีคนบอกว่าพี่สิบสี่มันไม่เราพี่พี่อัดให้สิบห้าไปเลยเอาให้มันจบๆกับพี่ให้มันจบที่รุ่นเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาตีบวกกันนะครับก็จะเติมกับเจน้ำเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวทักไปหากันก่อนนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอัดไปสิบแพ็คเน้นๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสิบแพ็คเน้นๆแม่งจะได้อะไรบ้างนะครับแต่มันมีเทคนิคนะที่เขาบอกแนะนำว่าแบบเราอย่าไปซื้อของแบบซื้อหินตีอะไรพวกนี้ในร้านนะเขาบอกอย่าไปทำครับมันมีแบบวิธีที่แบบพี่ตีบวกต่อให้ไม่ติดพี่ก็ได้การ์ดม่วงมาใช้งานเยโดเป็นไงความเชื่อฮะความเชื่อนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าความเชื่อนั้นมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับควรทำหรือไม่ควรทำนะฮะและอี สองหมื่นห้าสิบ แพ็คนี่มันจะยับหรือไม่ยับยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะฮะไปคุยกับเจน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราตัดวาร์ปมาแบบ เพชรแน่นๆแล้วเราไปตีบวกกันนะฮะไปครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบสิบแพ็คแน่นๆนะฮะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่เรามาดูกันก่อนนะครับเขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่าเวลาเราจะดึงหินตีบวกเนี่ยนะครับอย่างตอนนี้เรามีหินตีบวกอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมอย่าไปดึงที่ shop ตรงนี้ครับนี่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 อย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าอย่าไปดึงครับมันอันละห้าสิบมันไม่คุ้มครับเขาบอกว่าให้คุณดึงตรงนี้เอานะครับมาดึงจากในนี้กด trade นะฮะ กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ไปไล่ไปไล่ไปนะครับ store นะฮะให้มาดึงจากตรงนี้ครับบางคนบอกพี่เราแม่งจะหาตรงนี้จากไหนวะมันแพงกว่านะอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่าพี่ต้องใช้แบบประมาณหกสิบแมวนะเว้ยพี่อันนั้นมันห้าสิบถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่ควรแบบมาทำแบบนี้ครับสิ่งที่คุณต้องทำนะคุณกด wishing ครับ กดการ์ดกาชากด advance ครับเขาบอกให้คุณสุ่มแบบเนี้ยยี่สิบใบครับไอ้สุ่มแบบสิบใบนะแล้วคุณก็จะได้การ์ดมาสิบใบขายสิบใบนั้นทิ้งครับมันจะซื้อได้พอดีครับ value การ์ดที่ขายได้มันจะมีมูลค่าเท่ากับการ์ดที่คุณได้มานะครับแต่อย่างที่พี่บอกนะไอเนี้ยนะครับถ้าสมมุติว่ามันแพงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น value ที่คุณแลกกลับมาได้เนี่ยคุณต้องขายการ์ดทิ้งได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทครับ สองแสนสี่หมื่น เซนนีฮะ สองแสนสี่หมื่น เซนดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยครับอย่างแรกนะฮะว่าแบบ มันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับแต่ก่อนจะไปตรงนั้นครับเรามาแบบทำลายดวงกันนิดนึงนะฮะเรามีความรู้สึกว่าวันนี้แบบ ดวงช่วงแรกเราจะไม่ค่อยดีครับทำลายแม่งทิ้งไปก่อนนะฮะกดโป้งนะครับ เอ้ยได้การฟ้าใบหนึ่งครับก็ก็ก็ประมาณนั้นนะฮะยับยับไปนะครับเราเราขายทิ้งไปก่อนนะครับเราขายทิ้งไปก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับเราขายทิ้งไปก่อนนะครับจะได้แบบโล่งๆฮะโล่งๆเห็นชัดๆนะฮะ แล้วก็จากนั้นครับมาถึงเวลาแล้วนี่ครับเรามากดดูกันนี่ครับกดไปนี่ครับ advance นะฮะ สิบใบแรกเดี๋ยวดูว่าจะหมู่หรือจ่านะครับบางคนบอกพี่แบบอย่างเงี้ยที่เขาบอกแนะนำนะที่เขาแนะนำกันนะคือ คุณน่ะได้ถมเหรียญตรงนี้ด้วยเว้ยแล้วก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นการ์ดม่วงแล้วไปแลกการ์ดม่วงได้ครับประมาณแบบว่าตีบวกแถมการ์ดม่วงนะฮะเขาบอกกันแบบนี้นี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกดดอแบบสิบโป้งไป ทองปะล่ะ เยโดเป็นไง ฟ้าล้วนนะฮะเดี๋ยวเรามาขายกันดูนะครับ สองแสนสองหมื่น คือสิ่งที่ต้องได้นะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะถึงป่ะ สองแสนสองหมื่น นะ อ่ะรับมาก่อนครับไปขายดูครับการ์ดฟ้าไม่มีใช่ไหมเราขายทิ้งให้หมดเลยครับขายครับไปขายครับ สองแสนสองหมื่น นะคือสิ่งที่ต้องได้นะหนึ่ง โอ้โหยับยับ ยับ อ่ะคิดกลมๆหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า น่าจะเจ๊งนะฮะวิธีนี้น่าจะเจ๊งนะครับเดี๋ยวเราลองให้ดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ อันนี้เราขายไปก่อนนะ อันนี้เราสามเก้าสองหกสี่ศูนย์ใช่ไหมเดี๋ยวเราลบเลขให้ดูนะฮะ ไปครับเราขายทิ้งครับ ขายครับ ขาย ขาย ขายนะฮะ ขายนะฮะ ขายนะครับขายนะครับ ขายนะครับ ขายครับ และขายครับ เรามาหักลบเลขกันดูนะครับลบห้าสี่สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับ แสนห้าครับขาดทุนไปเจ็ดหมื่นนะครับขาดทุนไปเจ็ดหมื่นครับ ยังไงดีนะฮะให้ดูอีกรอบนึงนะครับให้ดูความคุ้มค่าครับเดี๋ยวเราให้ดูกันอีกรอบนึงครับว่ามันจะถัวได้หรือเปล่านะฮะดูวิธีที่เขาบอกกันมานะครับกดไป กดไปนะครับกดไปนะครับ สคริปต์เลยนะฮะไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น เฮ้ย ดูดีว่ะมีหมีขาวว่ะ หมีขาวนี้น่าจะแพงป่ะ หมีขาวนี้น่าจะแพงนะหมีขาวนี้น่าจะแพงนะ มีมิกมีมิกก็แพงนะ มีหนูอ่ะหนูไม่น่าจะแพงครับมาเราลองมาขายดูครับไปขายดูครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ตั้งต้นคือสามเก้าสักอย่างใช่ไหม อันนี้นะเราขายครับห้าสี่สามเจ็ดสองนะฮะ ห้าสี่สามเจ็ดสองเจ็ดนะครับเรามาขายทิ้งครับ ขายไปครับ มอครับขายไปครับใบนี้หมื่นสามใบนี้หมื่นห้าหมีนี่น่าจะแพงเฮ้ยหมีหกหมื่นว่ะ ใบเดียวคุ้ม ใบเดียวคุ้มนะเนี่ยเท่ากับถัวกลับมานี่ไม่ได้เจ็บมากนะครับ สองหมื่นหกขายครับ หัวสองหมื่นสองขายครับ เฮ้ยอันนี้ อันนี้ใบละเจ็ดหมื่นเหรอ ใช่เหรอคิมมี่นั่นนะ อ๋อคิมมี่เฟียคิมมี่เฟียครับ คิมมี่เฟียใบละ เจ็ดหมื่น ครับเรายังไม่ต้องยัดสมุดตอนนี้ฮะ เราขายไปก่อนนะครับ ได้การ์ดไข่มาอีกใบละ ห้าหมื่น อย่างคุ้มแต่ไข่เก็บไว้นะครับไข่ต้องใช้นะฮะขายครับอันนี้ไม่ใช้ ขายครับ รอบนี้คุ้มโคตรนะฮะรอบนี้ได้มา สองแสนแปดหมื่น ครับ คือคุณเจ้าอะกับรอบที่แล้วคุณเจ้าอะถ้าคุณขายไข่อีกนะ คุณได้ สามแสนสามหมื่น ครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้ work นะฮะ work เพราะฉะนั้นในเมื่อมัน work นะครับ เราก็ มาดึงการ์ดกันดีกว่านะครับเรามาดึงของมาเตรียมตีบวกนะครับตอนนี้เรามีอะไรบ้างแล้วนะฮะปัญหาคือหินตีบวกใช่ไหมเขาบอกว่าให้หาให้แบบหินตีบวกไว้เยอะๆนะครับเราดึงแค่หินตีบวกพอส่วนอันนี้แลกมาเลยนะครับแลกมาก่อนห้าสิบนะครับ แลกมาต่อ เรา แลกแลกออกมาต่อนะครับคราวนี้เรามีหิน save อยู่เท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวเราขอดึงแบบเต็ม steam แล้วตัดวืบฮะไปครับ โอเคนะครับตอนนี้เราทำการแลกของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกด refine ไปก่อนนะครับ เรากดตรงนี้นะครับดูดิมีกี่ชุดนะครับ ตีได้สี่ชุดนะฮะตีได้สี่ชุดนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดคูณสี่ครับแปด สี่ สาม สอง สอง สามนะครับสี่ สอง แปด เก้า สี่ สิบเอ็ดนะครับใช้หนึ่ง หนึ่ง สองถูกไหมหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับเรามีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ต้องดึงมาอีกสี่สิบเอ็ดนะครับเราไปดึงก่อนนะฮะกด trade นะฮะกด trade ไปนะครับ อ่าโอ้ครับกด trade ครับกด trade นะฮะ กด trade ครับดึงไปเราต้องการสี่สิบเอ็ดก้อนเน้นเน้น เน้นเน้นมาเน้นเน้นมานะครับจากนั้นตีบวกนะครับ เราบอกเจน้ำไปแล้วนะครับว่าเจน้ำครับขอแพ็คแบบลงอาคมมาฮะ ลงอาคมมานะครับแบบต้องได้แล้วอ่ะจริงๆต้องมาแล้วนะครับ เราคุยกับมันหน่อยว่าแบบเฮ้ยนายแบบช่วยเรานิดนึงดิ นะครับแบบช่วยนิดนึงช่วยนิดนึงแบบจบๆไปอ่ะคลิกเดียวรู้เรื่องอ่ะนาย กดไป โป้ง เป็นไง แพ็คลงอาคมเจน้ำครับคลิกเดียวรู้เรื่องเนี่ยฮะ คลิกเดียวรู้เรื่องครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ว่านะฮะ ปัญหาคือกูดึงมาทำไมเยอะแยะครับเนี่ย กูดึงมาทำไมเยอะแยะครับเนี่ยโทษที เออ คราวนี้คราวนี้เบื่อเลยครับไม่รู้ทำอะไรต่อดีนะครับไม่รู้ทำอะไรต่อดีนะฮะ โอ้โห ทำอะไรต่อดีวะคราวนี้นะครับ ก็ตีบวกตีบวกใสๆไปใช่ไหมเขาบอกตีบวกให้ขึ้นไปใช่ปะแต่เดี๋ยวก่อนเรามีอันนี้นี่ว่าเราไปดึงอันนี้มาใช้ดีกว่าเรามาตีบวกนี้มันจบๆไปอ่ะ ให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยฮะอันนี้ให้มันจบที่รุ่นเรานะครับ save ทีเท่าไหร่วะ save ทีห้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปดึงกันดีกว่านะครับคือ ตอนนี้ดวงมันมาว่ะ ดวงมันมาว่ะไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ดึงครับดึงครับดึงครับ สักสามทีอ่ะสามทีก็อยู่แล้วว่ะสามทีต้องอยู่อ่ะนะ ไปครับดึงมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าหิน save หิน save อันนี้ป่ะ armor อันนี้ป่ะ ไปสิบสามไปกดไปสิบสามชุด เฮ้ยสิบสามเออกดมาสิบสามอันกดไปห้าคลิก กดไปห้าเค้กกูจะกดห้าเค้กกูจะกดห้าคลิกนะฮะ อันนี้สิบหกคูณสิบสามหวา เราก็ไปดีครับเราก็ไปดีครับ สิบหกคูณสามครับสิบหก สาม หก สาม สิบแปดครับสี่สิบแปดนะฮะ ดึงมาสี่สิบหกครับดึงมาอีกสี่สิบหกครับ ดึงไปดึงไปดึงไป ดึงไปสี่สิบหกดึงไปสี่สิบหกครับโป๊ะนี่ฮะสองแสนห้าครับดึงไป ดึงไปดึงไปตีบวกครับ สิบแปดมันต้องมาแล้วว่ะจะได้จบจบนะฮะจบจบไปจบจบไปนี่ฮะ จบจบไป โอ้โหเดี๋ยวกัน ขอคุยกันเฮ้ยมึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มึงตีติดสิบแปดมึงตีไม่ติดนะหัวเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าใจอะไรผิดป่ะเพื่อน ไปไหมเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเพื่อน เพื่อน คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเพื่อน ไป ไปต่อ ไปต่อดิโอ้โห แม่งหยาบตรงนี้อะ แม่งหยาบตรงนี้ครับทุกคน แม่งหยาบตรงนี้จริงๆนะฮะดูกันดิในคลังเราเก็บอะไรไว้บ้างไหม เก็บอะไรไว้บ้างไหม อันนี้อันนี้มันขายไม่ได้ใช่ไหมเราเอา เราเอามาหลอมไหมเราเอามาหลอมไหมเออนี่เราเอามาหลอมเรามาหลอมครับ เราเอามาหลอมเราเอามาหลอมครับ มันอยู่ใน equipment ป่าวะหรือมันอยู่ในไหนวะมันอยู่นี้ป่ะอยู่นี้ป่ะนะครับเดี๋ยวเราไปหลอมครับเรารวมร่างมันดีกว่าเราไปรวมร่างมันครับ นี่ครับคอมไบไป เราไปรวมร่างมันเราไปรวมร่างมันนี่แสนสองเรารวมร่างไป มา มา อะไรเนี่ย to o enrich นี่คืออะไรเนี่ย คืออะไรมันก็ต้องได้แปดสิบอันดิเออแล้วมันเขียนอะไร combine นี่คืออะไร อ๋อมีแบบเออเออเออรวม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 อะรวมรวมเข้าใจป่ะจะรวมอะเพื่อนจะรวมอะเพื่อน เพื่อนเราจะรวมอะเพื่อน นี่ครับอันนี้ตีอันนี้มันคือสิบสองครับมันจะได้จบจบไปนี่ครับ จริงๆเรามีแบบหินแบบเพิ่มออฟใช่ป่ะเรามีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ป่ะแต่ยาได้ใจเลยไม่ไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับ เอ่ออันนี้มันใช้ห้าใช่ไหมมันใช้ห้าใช่ไหม diamond ไป diamond โอ้โห diamond หมดด้วยนี่ครับเหนียนเบอร์รี่ไป เหนียนเบอร์รี่ไปนี่ฮะ มันใช้อันนี้ป่ะ เมื่อกี้เรากดไปแบบยี่สิบไป ยี่สิบไปลูกนี่ครับยี่สิบไปนี่ครับ สี่ชุดเน้นๆนะฮะทำไมไม่ขึ้นนะ อย่าโบกนะว่าดึงผิดนะอย่าโบกนะ เฮ้ยดึงถูก อย่าบอกนะว่าดึงมาผิด ใช่เลย ใช่เหรอวะมันใช่เหรอวะ ก็ดึงไม่ผิดนี่ทำไมไม่มา ทำไมไม่มา อ๋อเมื่อกี้เราน่าจะดึงอันนั้นฮะอะไรสักอย่างไม่พอนะเราน่าจะดึงอะไรไปผิดอะนะครับอันนี้ครับ base armor นะฮะใครใครดูแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ากูดึงอะไรผิดไปนะฮะ ดึงอะไรผิดไปวะเมื่อกี้ หรือไปดึงหินมาผิดวะหรือไปดึงอันนี้มาผิดวะใช่ป่าวะ เราดึงมาผิดป่าวะเออไม่เป็นไรนะครับถือว่าอุดหนุนกันไปนะครับมันอุตส่าห์ช่วยเราครับ ไป ไป โอ้โห โห เฮดอง เฮียเฮ ต้องเปลี่ยนแนวไหมเนี่ย ไม่มีแนวด้วยครับ ตอนนี้มีเฮียเฮอยู่คนเดียวด้วยนะฮะ เฮีย เฮีย อันนั้นนี่ง่ายกว่าเยอะเลยเฮีย อันนี้มัน อันนี้มัน อันนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยเฮีย ทำไมเฮียทำงี้เฮีย โอ้ย เฮียดอง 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 เฮียดองทำไรครับเฮีย ไปอีกสิบ โอ้โห แต่โอเคอะถ้าถ้าอันนั้นโอเค อันนี้เจ๊ง โอเคครับ เราโอเค happy ครับ บวกสิบห้าติดโอเคแล้ว บวกสิบห้าปิดโอเค เป็นโอเค กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วนะฮะ โหลดใหม่ดีกว่า จริงๆกูปิดคลิปไปก็สวยแล้วกูจะมาอะไรวันนี้นี่กูหาเรื่องเจ็บตัวนะเนี่ย หาเรื่องเจ็บตัวเนี่ย หาเรื่องเจ็บตัวมากเลยเนี่ย ออกไปก่อน ออกไปก่อน เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับ ออก warp ออก warp ก่อน เข้าใหม่ เข้าใหม่ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียเฮใหม่ เราไปคุยกับเฮียเฮใหม่ เฮีย ผมมาใหม่แล้วเฮีย เฮียรู้จักป่ะ ผมเป็นเด็กหน้าใหม่เนี่ยครับพี่ ผมเพิ่งมาตีวันนี้วันแรกเลยครับ ผมเพิ่งเดินแบบเข้า warp มาสดๆเลยครับพี่ พี่ พี่ครับ พี่ช่วยรบกวนแบบตีบวกอันนี้ให้ผมนิดนึงฮะพี่ นี่ครับ นิดนึงครับพี่ นิดนึง นิดนึงครับ นิดนึงครับพี่ ผมไม่กวนพี่มากครับ สิบสองครับพี่ สิบสอง สิบสองอันครับ ผมซื้ออันนี้ครับ เออแล้วเดี๋ยวผม ผมใส่กันแหกครับพี่ครับ พี่ผม ผมรบกวนพี่แบบ นิดนึง นิดนึงพี่ ผมรบกวนพี่นิดเดียวครับ นิดเดียวครับพี่ นิดเดียวจริงๆครับพี่ ขอ ขอแบบ ทีเดียวรู้เรื่องครับพี่ รบกวน รบกวนพี่แค่นี้เลยฮะ รบกวนพี่แค่นี้จริงๆครับพี่ รบกวนหน่อยครับ รบกวนหน่อยครับ รบกวนหน่อยครับพี่ โอ้โห พี่ ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้วะ พี่ นี่มันเจ็ดแปดคลิกแล้วพี่ พี่ครับ พี่ครับ ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้ครับ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ นี่ครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ก่อน ดวงเราน่าจะหมดไปกับอันนั้นแล้วนะฮะ คือแบบ ยับไปปะวะ ยับไปปะวะพี่เฮ แต่ใจมันเรียกร้องว่ะ ทุกคน ใจมันเรียกร้องจริงๆว่ะ มันไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้ว่ะ เออ มา มา มันต้องมา มันต้องได้อะ ขอให้อีกสองชุดอะ ให้อีกสองชุดพอนะพี่ ผมให้พี่อีกสองชุดนะครับพี่ ผมให้พี่อีกสองชุดเท่านั้นครับ ผมให้พี่อีกแค่สองชุดนะครับ เอ่อ จากนั้นเราต้องไปสุ่มการ์ดป่ะ สุ่มการ์ดใช่ป่ะ เราสุ่มการ์ดป่ะ เราสุ่มการ์ด เราต้องสุ่มการ์ดนี้ป่ะ สุ่มการ์ดป่ะ เมื่อกี้มันคุ้มใช่ป่ะ คุ้มจัดเลย คุ้มจัดเลย คุ้มจัด กด เฮ้ยเมื่อกี้มีแพ็คขึ้นสงสัย สงสัยสีทองจะมาว่ะทุกคนอะไรครับเนี่ย โหดวงพี่มัน ดวงพี่มันฉุดไม่อยู่จริงๆว่ะทุกคนขอโทษขอโทษด้วยขอโทษด้วยว่ะเหมืองก็มาว่ะ ขอโทษว่ะขอโทษจริงๆ โอ้โหฉุดไม่อยู่จริงๆว่ะ จังหวะนี้อะไรก็เอาเขาไม่อยู่แล้วฮะจังหวะนี้นะฮะ ขายไปดีครับ ขายครับขาย ขายไป ขายเลย ขายเลยมดขาย ขายเลยฟอล่าฟอล่ารู้สึก รู้สึกจะมีอยู่สองใบเอาไปยัดสมุดก็ได้ขำๆไป เออยัดขำๆไปยัดขำๆไป sell ไป sell ไปนี่ครับแล้วเราก็ดึงหินป่ะ สองชุดใช่ไหม อันนี้นะฮะสองชุดนะครับถ้าจำไม่ผิดสองชุดนะครับ อันนี้เราต้องดึงสองชุดเหรอเอาอันนั้นมารวมดีกว่า เอานี้นี้มาเราเอามาใช้ให้หมดครับเราเอามาเราเอามา เรายังไม่ออฟมงออฟแมวอะไรประดับอยู่ละนะฮะเราเอานี้มานะครับเรารวมรวมร่างมันก่อนรวมร่างมันก่อน ไปรวมร่างมันไปรวมร่างมันนะฮะทุกคนนะครับเราไปรวมร่างมันนี่ครับ คอมไบนี่ฮะเราไปรวมร่างมันนี่ครับ นี่ครับผม ได้มาอีกหนึ่งคลิกนะฮะตีไปก่อนตีไปก่อน เมื่อกี้เรารวมร่างแล้วมันติดใช่ไหม ใช่ป่าวะใช่ดิเรารวมร่างแล้วมันติดครับทุกคน กดไปครับ นี่ นี่ อะไรครับเนี่ย ไปติดได้แล้วลูกเออเลิกนะฮะเอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับไม่ไหวจะคุยกับแม่งแล้วนะครับ เฮียเฮนี้ไม่ไหวจะคุยกับแม่งแล้วจริงๆนะครับเอาเป็นว่ายอมนะครับถือว่าแบบ ตีบวกแถมการ์ดแล้วกันนะครับทุกคนนะฮะตีบวกแถมเหมืองนะครับฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับนี่คือวิธีตีที่เขาบอกจริงๆครับคือคุณไปลุ้นได้การ์ดครับแล้วไปแลกครับยังไงก็คุ้มเมื่อกี้เห็นปะยังไงก็คุ้มครับคุ้มอ่ะเหมือนคุณสุ่มการ์ดแถมของตีบวกครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดึงใน shop ครับดึงแค่เห็นตีบวกเราวัดใจอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นลองดูครับคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับก็อย่าเพิ่งแบบอิจฉาตาร้อนกันนะฮะดวงพี่มันดีจริงๆนะครับ เกมนี้แบบฉุดไม่อยู่จริงๆอ่ะเกมนี้มันดีจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ